สวัสดีครับผมแชมป์ KP Pro นะครับวันนี้ผมมีรถดีๆมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับกับคันนี้นะครับ Benelli TRK 502X นะครับ ABS คันนี้ปี 2019 นะครับวิ่ง 16,000 กิโล เจ้าของที่ออกศูนย์เลยนะครับคันนี้จดทะเบียนเมษายน 2019 นะครับคู่มือ book service จากศูนย์ครบมีประวัติเช็คศูนย์ได้เลยนะครับตลอดทุกระยะ เดี๋ยวพามาดูรถกันนิดนึงนะครับ ชุดปี๊บข้างแล้วก็ปี๊บหลังเป็นของ Benelli ตรงรุ่นนะครับแล้วก็พร้อม rack ตรงรุ่นเลย ส่วนยางนะครับยางหน้าและยางหลังเป็นของ m a s s i l e r เหลือๆเลยครับ แล้วคันนี้มีขาตั้งคู่มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ crash bar บน crash bar ล่างมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมสปอตไลท์2คู่เลยคู่บนกับคู่ล่าง มีมาให้เรียบร้อยแล้วก็การ์ดไฟหน้านะครับ แล้วก็การ์ดหม้อน้ำใสๆเลยครับ วิ่ง 16,000 การ์ดหม้อน้ำใสๆใหม่กิ๊บๆนะครับ สวยงาม แล้วก็มีการ์ดแฮนด์ จะพามาดูสีตัวถังนิดนึงนะครับ สีถังสีขาวสวยไม่มีริ้วรอยนะครับพร้อมใช้งานเลย มีที่จับโทรศัพท์ออโต้บุ๊กมาให้เรียบร้อย ได้ไปนี่พร้อมออกทริปได้เลยนะครับทุกอย่างราคาเร้าใจเดี๋ยวผมพามาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ 16,000 กิโลนะครับคันนี้ เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ โอเค ราคาคันนี้เราตั้งไว้เราใจเลยนะครับเพียงแค่ 159,000 บาทเท่านั้น สำหรับคันนี้นะครับใช้เงินดาวน์ออกรถนิดเดียวเหมือนเดิมใครสนใจนะครับโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ข้อมูลตัวรถเนี่ยผมลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ